เดี๋ยวก็มาเจอกันไม่รู้เป็นอะไรไม่รู้เป็นอะไรไม่รู้เป็นอะไรชอบโฆษณา โฆษณา เดี๋ยวก็มาเจอกัน โฆษณา เดี๋ยวก็มาเจอกันไม่รู้เป็นอะไรไม่รู้เป็นอะไรไม่รู้เป็นอะไรชอบโฆษณา
สีผิว แม่ก็ให้มา
ส่วนคิ้วแม่ก็ให้มา
ขนขาแม่ก็ให้มา
แต่ โฆษณา เดี๋ยวก็มาเจอกัน โฆษณา เดี๋ยวก็มาเจอกันไม่รู้เป็นอะไรไม่รู้เป็นอะไรไม่รู้เป็นอะไรชอบโฆษณา โฆษณา เดี๋ยวก็มาเจอกัน โฆษณา วิดีโอมาเจอกันไม่รู้เป็นอะไรไม่รู้เป็นอะไรไม่รู้เป็นอะไรชอบโฆษณา
เล็กแต่ซอย5 บาท
125 มิลลิลิตร ไปมาชอบก่อนเป็นดื่มได้ดื่มนี่ดื่มได้จะตายเฮ้ยดื่มได้จะตายเฮ้ย
5 บาท และก็
รักคุณไม่เปลี่ยนแปลง
โฆษณา
เดี๋ยวก็มาเจอกัน โฆษณา เดี๋ยวก็มาเจอกันไม่รู้เป็นอะไรไม่รู้เป็นอะไรไม่รู้เป็นอะไรชอบโฆษณา
บุ้มบุ้มบุ้ม